เห็นนะคะว่าไม่ว่าจะเป็นกระทงที่ทำจากวัสดุธรรมชาติหรือกระทงโฟมนั้นก็จะไม่ต่างกันนะคะก็จะเต็มไปด้วยเศษวัสดุที่ลอยบริเวณผิวน้ำแล้วก็อาจจะก่อให้เกิดปัญหาน้ำเน่าเสียได้ดังนั้นการลดการใช้วัสดุในการเป็นวัสดุทำโฟมก็จะดีที่สุดนะคะ และถ้าวัสดุเหล่านี้นะคะลอยออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาก็จะสร้างปัญหานะคะทำให้เกิดน้ำเน่าเสียได้นะคะ จะเห็นได้ว่าวัสดุเหล่านี้นะคะก็จะลอยปะปนไปพร้อมกับ ผักตบชวานะคะที่ลอยอยู่บริเวณผิวน้ำถ้ามีผักตบชวาจำนวนมากเศษขยะเหล่านี้นะคะก็จะไปตกค้างทำให้เกิดปัญหาน้ำเน่าเสียแล้วก็ทำให้เกิด ออกซิเจนที่จะละลายลงในสู่แหล่งน้ำเนี่ยนะคะลดลงก่อให้เกิดปัญหาแหล่งน้ำเป็นธรรมชาตินั้นเป็นมลพิษนะคะลงสู่แหล่งน้ำได้นะคะดังนั้นการที่เราใช้วัสดุธรรมชาติเป็นวัสดุที่ใช้น้อยที่สุดนะคะเพื่อง่ายต่อการย่อยสลายก็จะเป็นคำตอบหนึ่งนะคะในการที่จะช่วยอนุรักษ์แหล่งน้ำไปพร้อมๆกับการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทยค่ะ